ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง รายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็ง ในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมาพบกับ ทีมงานหรือคณะทำงานที่ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยมุ่งตรงไปที่ตำบลหนองตากยาซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสามตำบลของอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี นะครับตำบลนี้เป็นตำบลเข้มแข็งอย่างไรมีแนวคิดแนวทางอย่างไรกับกระบวนการในการที่จะสร้างให้ชุมชนเข้มแข็งจัดการตนเองรวมทั้งกระบวนการในการที่นำมาสู่เรื่องสังคมสุจริต สรรหาคนดีนำมาสู่กระบวนการนี้ครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะพบกับ ท่านผู้ดำเนินรายการแล้วก็ท่านวิทยากรทั้งสี่ท่าน จากตำบล หนองตากยาครับนะฮะช่วยแนะนำกันเองก่อนนะครับว่า ทั้งสี่ท่านเนี่ยครับนะฮะเป็นใครมาจากไหนมีตำแหน่งหนเชิญได้เลยครับท่าน ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่สมศักดิ์ครับขอเรียนเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
ครับผม
เริ่มต้นใหม่ได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสมศักดิ์น้ำใจสุขนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองบ้านหนองม่วงตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ผู้ใหญ่บางออนครับ
ค่ะดิฉันนางบังอรแท่นเครือค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลหนองตะยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
สวัสดีครับผมนายสายชนตันบันทอง กำนันตำบลหนองตะยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านสุดท้ายครับ
ธวัชชัย วณิชยาพนิชนายกเทศมนตรีตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ลำดับนี้ต่อไปเนี่ยผม ในส่วนของการดำเนินงานเนี่ยครับก็อยากจะสร้างการมีส่วนร่วมกับพี่น้องนะครับที่เข้ามาอยู่ในซูมนี้ในรายการสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็ง ซึ่งเราจะจัดกันทุกพฤหัสสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สี่ของเดือนนะครับนะฮะ ก็อยากจะเปิดโอกาสเบื้องต้นก่อนที่ในช่วงท้ายนะครับที่จะให้ ทางทั้งสี่ท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านของวีรบุรุษวีรสตรีหนองตักยาเนี่ยครับนะฮะได้ ได้นำเสนอ เชิงนโยบายให้กับพวกเราได้รับรู้รับทราบครับจะมีพื้นที่ไหนบ้างครับที่จะอยากแสดงความคิดเห็นกับการได้รับฟังการดำเนินงาน ที่เรียกกันว่าชุมชนเข้มแข็งจัดการตนเองสังคมสุจริตในตำบลหนองตักยาเนี่ยครับ ก็เรียนเชิญได้เลยครับเราจะมีเวลาอยู่ถึงประมาณสัก ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีครับช่วงนี้ซึ่งจะเริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสี่นาทีห้านาทีก็เชิญได้เลยครับเปิดไมค์แนะนำตนเองนะครับแล้วก็มาสื่อสารร่วมกันได้เลยครับ ขอเรียนเชิญครับ
เอ่อจากที่เห็นมีการร่วมมือกันระหว่างท้องถิ่นท้องที่ในการที่จะเอ่อจัดการตัวเองในชุมชนของตัวเองเนี่ยผมว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วก็ยิ่งกำนันก็
ครับ
เอ่อท่านก็ได้รางวัลอะไรเยอะแยะ แล้วก็ท่านก็มีมุ่งมั่นที่จะเอ่อพัฒนาส่งเสริมในตำบลตัวเองเดี๋ยวยิ่งผมเห็นบอกว่ามีการ เอ่อเอ่อทำศูนย์กระจายสินค้าผมว่าเป็นแนวทางที่ดีในการที่จะ ร่วมให้เอ่อ คนในชุมชนได้ได้คิดได้สร้างสรรค์สินค้าต่างๆนี้มาร่วมกันครับผมว่าเป็นแนวทางที่ดีครับ
มีนะครับ ต้องต้องขอบคุณพี่พี่บุญยสิทธิ์ครับที่ได้ ประจวบจะเอาไปทำบ้างไหมครับเรื่องแบบนี้ครับ
เอ่อประจวบก็ตอนนี้ก็เอ่อดูหลายๆวิธีก็น่าจะเอาไปทำด้วยเหมือนกันครับเพราะตอนนี้ก็คือมีมีเข้าในร่วมซูมแล้วก็มี
ครับ
เอ่อของเทศบาลคลองวานเนี่ยท่านก็เริ่มทำสินค้านี้เช่นกันครับ
ครับอ่า ครับครับอืม
ครับ
น้องหญิงเรียนเชิญอาจารย์บุญสมครับแลกเปลี่ยนได้เลยครับ
ครับก็ ขอบคุณมากนะครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ก็สวัสดีพี่น้อง ที่อยู่ในเครือข่ายทุกท่านนะครับผมบุญสมพิมพ์หนูนะครับ กรรมการสปทปปทครับ ก็ขอบคุณที่ได้มีโอกาสมาฟังนะฮะก็ตามผู้ใหญ่กล้วยมาหลายหลายงาน ก็
ครับอืม
ก็ชื่นชมในใน การเติบโตของพี่น้องชุมชนนะฮะโดยเฉพาะหนองตากยานี้ผมก็ได้ยิน ความร่วมมือที่ที่สำคัญระหว่าง กำนันแล้วก็
ท่านนายก
นายกอบตนายกเทศมนตรี
อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ย โอกาสที่ได้ยินความร่วมมืออย่างเนี้ยผมผมก็ไม่ค่อยได้ยินบ่อยนักนะฮะมีแต่
อืม
สามส่วนนี้มักจะไม่ค่อยไปด้วยกันเท่าไหร่แต่ว่าจากของหนองตากยานี่รู้สึกทั้งสามส่วนนี้ไปด้วยกันได้ดีแล้วก็โดยเฉพาะนายก
อืม
กับกำนัน ก็คิดอ่านร่วมกันได้หลายๆอย่าง ผมผมคิดว่า ความสำเร็จ ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่น้องได้รับประโยชน์อย่างสำคัญโดยเฉพาะศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยผมผมก็ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะฮะที่
ครับ
ที่จะช่วยลดโอกาสของของการเอาเปรียบพี่น้องทั้งหลาย นะครับทำให้พี่น้องได้รับโอกาสได้รับ คุณภาพสินค้าคุณภาพ ชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะ ผมผมฟังสิ่งที่ดีมาแล้วผมผมอยากจะทราบว่าสิ่งที่มันยัง ยังติดขัดหรือยังไม่ได้รับ ความพอใจที่ที่ทางสามส่วนเนี่ยกำนันนายกเทศมนตรีนายกอบต ยัง ยังคิดว่ามันยังไม่ถึงระดับพอใจเนี่ยมันมีอะไรที่อยากจะ แลกเปลี่ยนตรงนี้ไหมครับ
เชิญเชิญเชิญท่านกำนันหรือท่านนายกหรือท่านผู้ใหญ่ นะครับข้อขัดข้องหรือข้อสิ่งที่ยังไม่ได้รับการตอบสนองครับเรียนเชิญได้เลยครับ
ครับขออนุญาตตอบกันแล้วกันนะครับ ในส่วนของตำบลหนองยาเนี่ยเราเป็น ตำบลที่ พื้นฐานเศรษฐกิจมาจากด้านการเกษตรนะครับ เพราะน้ำน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
อืม
ของด้านการเกษตรเลย คือตำบลหนองยาของเราก็ยังขาดแคลนอยู่ นะครับ
ครับ
ทุกวันนี้เอ่อก็ได้เรียกร้องไปตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่รับผิดชอบเรื่องระบบชลประทาน ระบบน้ำนะครับ ก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองเท่าที่ควรนะครับ ในส่วนนี้ก็อยากจะเรียกร้องนะครับ ว่าเอ่อตำบลหนองยาของเราเป็น เอ่อสังคมเกษตรนะครับ เรื่องน้ำเป็น วัตถุดิบที่สำคัญนะครับ ในการเพาะปลูกพืช เศรษฐกิจของตำบลจะดีไม่ดี ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนนะครับ เราก็ไม่อยากจะรอฝนแล้วนะครับ ก็อยากจะมีระบบชลประทานที่ดีนะครับ
อืม
ก็อยากได้ตรงนี้ครับ
ครับ ก็ก็อยากจะขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงครับ ตำบลหนองตากยาเนี่ยที่จริงแล้วอยู่ใกล้กับลำภาชี นะครับอยู่ใกล้กับแควน้อยครับ นะฮะซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรี นะครับ อันเนี้ยทำเป็นที่น่าเสียดายครับว่าตำบลหนองตากยาไม่ได้รับผลพวงหรือได้รับประโยชน์จากน้ำ ที่ไหลมาอย่างนี้ อยู่ตลอดเวลาเลยครับซึ่งหน้าฤดูฝนหน้ามรสุมก็เช่นเดียวกันครับ ที่ ตำบลจอมบึงที่ตำบล ด่านมะขามเตี้ยน้ำจะท่วมทุกปี ห่างกันนิดเดียวเองครับประมาณสิบห้ากิโลนะฮะท่านนายกเนาะน้ำกลับไม่มากลับไม่สามารถกลับมาเก็บได้ที่หนองตากยาอันนี้ครับเป็นเรื่องที่ที่น่าสนใจครับอาจารย์บุญสมครับเป็นเรื่อง
ใช่ครับ พื้นพื้นที่เรา
ครับ
เจ็บช้ำกับคนเมืองกาญมากมายเลยครับอาจารย์ครับมีพอจะช่วยเราได้มั้งไหมครับอาจารย์บุญสมครับเรื่องเหล่านี้
ก็เป็นปัญหา ของทั้งชาตินี้และชาติหน้าโดยบังคับบ้านเราเนี่ยผมก็เจอสถานการณ์แบบนี้หลายพื้นที่
อืม ครับ
เอ่อแม้แต่บ้านผมเองที่นครสวรรค์เนี่ยนะครับก็ก็เจอปัญหาเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม
ห่างบึงบรเพชรไม่ไกลแต่เราก็ยังมีปัญหาระบบชลประทานที่ไม่มีระบบชลประทานในพื้นที่
อืม อืม
หน้าหน้าน้ำ ก็น้ำหลากจากทางเหนือมาก็มีถนนกั้น
ครับ อืม
ฝั่งหนึ่งกลัวน้ำท่วมก็เอาฝาท่อไปอุดน้ำอีกฝั่งหนึ่งท่วมอีกฝั่งหนึ่ง อพออยู่ได้นะฮะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยความร่วมมือการจัดการน้ำในพื้นที่นั้นไม่เกิด
อืม ครับ อืมอืม
ผมผมก็ยังคิดว่าทำไมหน่วยงานที่ดูแลเรื่องน้ำหรือว่า ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องถ้ามีความร่วมมือเกิดขึ้นระหว่างกำนัน นายกเทศมนตรีนายก องค์การบริหารส่วนตำบลร่วมมือกันจัดการบริหารน้ำหรือ ดูระบบที่ดีๆจากที่อื่นซึ่งผมคิดว่าเราก็ไปดูกันมาเยอะนะ
ครับ
ในอิสราเอลในจีนในนี้เดี๋ยวนี้เขาทำสะพานน้ำยกระดับน้ำหรือส่งทางท่อทางอะไรต่างๆไปแล้วก็มีบริหารจัดการน้ำ
อืมอืม
หรือในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยมันก็มีการบริหารจัดการน้ำมีลำรางไหลค่อยๆรินมีบริหารจัดการแบ่งซ้ายแบ่งขวา
ครับ
เปิดเวลามีค่าบริการช่วยค่าสูบน้ำช่วยอะไรกันมันก็พออยู่กันได้นะฮะตอนนี้ว่าไอ้ระบบการจัดการตรงนี้
อืม ครับ
หลายพื้นที่ผมก็พูดมา ก็ยัง ยัง ไม่เห็น มักเห็นผลที่มันจะเกิดประโยชน์จริงๆเกิดโครงสร้างจริงๆก็ก็ก็น่าเห็นใจพี่น้องทางเกษตรกรนะฮะที่ที่ต้องรอคอยระบบนี้ เราทำอย่างอื่นทำได้แต่ว่าเราไม่ทำระบบชลประทาน
ครับ
เรามีถนนราคาเป็น หมื่นล้านแสนล้านแต่เราไม่ทำระบบชลประทานราคาหลักพันล้านเราไม่ทำน้ำลำชีแควน้อย
อืมอืม
ผมก็เห็นไหลทิ้งแม่กลองไปเป็นแถวหมดนะไม่รู้จะจะบริหารจัดการยังไง
ใช่ อืม
อันนี้ก็น่าเห็นใจนะฮะผมผมคิดว่า
ครับ
พลังของพี่น้องที่รวมกันแล้วก็ นำเสนอซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆผมคิดว่าพลังผ่านทาง
ครับ
ท้องถิ่นผ่านทาง จังหวัดศูนย์ระดับจังหวัดขึ้นไปถึง
อืม
ระดับสูงเนี่ยนะครับผมคิดว่าวันหนึ่งมันต้องสำเร็จ ถ้าเรามีพลังต่อรองพลังที่ยืนหยัดกันอยู่เรื่อยๆให้มันเห็นประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นจากพื้นที่พี่น้องในพื้นที่เนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะมีความเป็นไปได้นะครับมันมีแหล่งน้ำอยู่ใกล้มันโอกาสที่จะทำได้เนี่ยมันมันน่าจะมีมากกว่า
ครับ ครับ
มันไม่ต้องใช้ระบบอะไรมากเลยเพียงแต่ มีคนคิดอ่านทำมันทำไม่ได้มากทำได้เท่าไหร่ก็ทำไปก่อนมันจะได้มีจุดเริ่มต้น
ครับ
ตอนนี้ยังไม่เห็นจุดเริ่มต้นไงฮะผม
อืม อืม
ก็ไม่รู้ว่า
ครับ ก็ก็เชื่อมั่นเหมือนกันครับว่าหนองตากยาต้องทำได้ครับเพราะเขามีความเข้มแข็งอืม
ครับ
ครับก็ขอบคุณท่านอาจารย์บุญสมครับผู้ใหญ่กล้วยกล้วยครับเชิญเลยครับผู้ใหญ่กล้วยครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์พิสิทธิ์สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์บุญสม
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ ครับครับครับผม
นึกว่าจะเจอผู้ใหญ่ที่นครไม่เจอกันอีก
ผมผมก็ โอเคนะครับผมผมทวีศักดิ์จุนเนียมครับก็เป็นคณะกรรมการสปท อ่าคณะเดียวกับทางอาจารย์บุญสมนะฮะวันนี้ขับรถอยู่จะไปลพบุรีก็ไม่สะดวกที่จะเปิดกล้องนะฮะเดี๋ยวอ่า
ครับ
ขอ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 แลกเปลี่ยนพูดคุยนะฮะก็ก็ก็ต้องขอชื่นชมนะครับชื่นชมอ่า เรียกว่าตำบลหนองตากยานะฮะชื่นชมตั้งแต่ระดับพื้นที่เลยเท่าที่เท่าที่นั่งฟังขับรถไปด้วยฟังไปด้วยเนี่ยเริ่มตั้งแต่ชุมชนเลยนะฮะชุมชนมาถึงระดับตำบลแล้วก็มาถึง เทศบาลนะฮะมีผู้บริหารทั้งท้องที่ท้องถิ่นร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ ผมผมมองอย่างนี้ครับอาจารย์พิเศษมองว่า แต่ละแต่ละชุมชนนะความเข้มแข็งนะครับมีหลักฐานเชิงประจักษ์หมดเลยอย่างเช่น ของของท่านผู้ใหญ่ที่ได้รางวัลหมู่บ้านอยู่เย็นหมู่บ้านประชาธิปไตยตำบลประชาธิปไตยอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งบ่งชี้ว่าว่าว่า ตำบลหนองตากยาเนี่ยผมมองว่าเป็นสามารถที่จะ เป็นตำบลสังคมสุจริตอยู่แล้วไงเพราะว่าพื้นฐานการได้รางวัลของแต่ละแต่ละโครงการหรือว่าแต่ละแต่ละรางวัลเนี่ยมัน มันต้องมาจากความร่วมไม้ร่วมมือมาจากหลักธรรมาภิบาลมาอะไรทุกอย่างเลยนะครับผมมองว่ามีต้นทุนเยอะมากเลยหนองตากยานะฮะที่สามารถจะจะมาสร้างสังคมสุจริตโดยเฉพาะท่านผู้บริหารนะครับท่านนายกเนี่ยท่านนายก ร่วมมือกับท่านกำนันอย่างเงี้ยโอ้โหผมผมมองว่าเป็นเป็นสิ่งที่หายากอย่างที่ท่านอาจารย์สมบอกเลยนะฮะหายากนะครับแต่ละที่ส่วนใหญ่แล้วไม่ไม่ไม่ คือคือจะบอกว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้นะ ที่เจอมาแต่ละที่ท้องที่ท้องถิ่นก็อาจจะเดินสวนทางกันบ้างอะไรก็แต่ที่นี่ผมมองว่าเป็นโอกาสอันดีเลยที่เราสามารถสร้างสังคมสุจริตแล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆพัฒนาไปอ่าเอาแนวการป้องกันต่อต้านทุจริตไปไปใส่ผมว่าเดินไปได้นะฮะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารบกวนฝากท่านนายกด้วยนะฮะท่านนายกอ่าช่วยช่วยเนี่ยผมอยากได้ท่านท่านผู้บริหารที่เป็น นายกอบตก็ดีนายกเทศบาลก็ดีซึ่งจริงๆท่าน มีหน้าที่ดูแลจัดสรรงบประมาณอยู่แล้วเนี่ยถ้าถ้าถ้ามีท่านนายกเหมือนท่านนายกเยอะๆทั่วประเทศเนี่ยผมมองว่าประชาชนได้รับผลประโยชน์เยอะมากๆเลยนะครับก็ขอชื่นชมทุกท่านนะครับขอท่านนี้ก่อนครับไม่ไม่ไม่สะดวกแลกเปลี่ยนเท่าไหร่
อืม ครับครับครับของผู้ใหญ่กล้วยครับขอบคุณมากครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับผู้ใหญ่กล้วยครับอย่าประมาทครับ อ่าเดินทางจนถึงสวัสดิภาพได้ด้วยดีครับ ครับเราเราได้เห็นภาพนะครับหรือจะมีท่านอื่นอีกสักสองท่านไหมครับเรายังพอมีเวลาอยู่ครับ มีมีท่านใดเอ่อจะแลกเปลี่ยนหรือว่าอยากจะให้ข้อคิด
มี
แนวคิดแนวทางหรือข้อเสนอแนะอื่นให้กับท้องถิ่นครับเชิญเลยครับ
ค่ะ มีค่ะ มีค่ะเอ่อเอ่อ อาจารย์พิสิทธิ์หญิงนะคะ
ใช่ใช่ครับอ่าเชิญหญิงครับเชิญน้องหญิงครับอืม
จากสภาองค์กรชุมชนเทศบาลตำบลคลองวาน ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะนานๆหญิงได้เข้ามาสักทีพอดีหญิงสนใจเรื่องอ่าศูนย์กระจายสินค้าค่ะ
อ่า
ว่า เอ่อ เรามีแนวโน้มว่าเอ่อก็คือหญิงหญิงเคยได้ไปไปไปประชุมที่ที่กาญจนบุรีนะคะแล้วก็ได้ได้ได้เคยได้คุยเรื่องนี้อะค่ะว่า
อืมอืม ครับ
อ่าต้องถามท่านนายกอะค่ะว่ามีความกังวลไหมคะว่าเราจะต้องไปแข่งขันกับอ่าคู่ค้าซึ่งซึ่งขนาดใหญ่แล้วก็ชาวบ้านจะจะเล่นด้วยกับเรามากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะอยากอยากจะขอคำแนะนำจากจากนายกอะค่ะเพราะว่าอ่าทางจังหวัดประจวบเนี่ย อ่าน่าจะทดลองทำอยู่เหมือนกันอย่างที่พี่บุญยสิทธิ์บอกอะค่ะ
อืม
ครับ เอ่อคือศูนย์กระจายสินค้าเนี่ย เราสร้างความตระหนักให้กับชาวบ้านนะครับให้กับเอ่อ คนทุกคนในตำบลหนองยานะครับ ให้มีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของนะครับแล้วเขาก็จะมาใช้บริการเองเพราะสินค้าที่เขาจะใช้เนี่ยเขาต้องซื้ออยู่แล้วในชีวิตประจำวันนะครับอันนี้
อืม
เอ่อการที่เขามาซื้อจากร้านของตัวเองเนี่ยผมคิดว่าไม่มีความหนักใจอะไรเลยนะครับในการบริหารตรงนี้นะครับ ก็น่าจะได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดีนะครับ
ถามถามต่ออีกนิดนะคะ
ครับน้องหญิง เชิญเชิญเชิญเลยครับ
ค่ะ อ่าแล้วแล้วแล้วท่านนายกคาดว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันมันส่วนมากน่าจะเป็นชาวบ้านอ่าเกษตรหรือว่าเป็นเอ่อมันมันมันกลุ่มเป้าหมายเนี่ยที่มองว่าถ้าเป็นศูนย์กระจายสินค้าอย่างเงี้ยมันจะมีกลุ่มวัยรุ่นไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาชอบแบบสไตล์แบบเอ่อทันทันสมัยเนาะ อ่ะอันเนี้ยยิงยิงอาจจะมองประเด็นไม่ไม่ไม่เหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยยิงว่าท่านนายกมีความหนักใจเรื่องนี้ไหมไหมอะคะ
ผมไม่ไม่หนักใจเลยครับเพราะว่าเออเราก็จัดร้านของเราก็เป็นสมัยใหม่เหมือนกันนะครับมีห้องกระจกติดแอร์
อืม
เหมือนร้านที่เขานิยมทั่วไปตอนนี้เลยครับ
มีมีร้านกาแฟไหมครับท่านนายก
อ๋อ
เออในอนาคตมีแน่นอนครับ
แล้วตอนนี้ทำทำไปถึงไหนแล้วอะคะ
อ๋อตอนนี้เอ่อ อยู่ในขั้นตอนกำลังก่อสร้างอาคารนะครับ เอ่อโดยใช้งบประมาณของกองทุนรอบโรงไฟฟ้านะครับหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับ
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ค่าหุ้นด้วยน้องหญิงอืม
อย่างนั้นชาวบ้านก็ ค่ะ ค่ะ
ออกขายหุ้นด้วยนะครับถ้าสนใจซื้อหุ้นได้ครับ
อ่ะคนคนนอกพื้นที่ก็ซื้อหุ้นได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
หุ้นได้ครับเปิดทั่วประเทศเพราะในอนาคตผมคิดว่าทุกตำบลในประเทศไทยถ้ามีศูนย์แบบเนี้ย
อ่าถ้า
อ่าศูนย์กระจายสินค้าแบบเนี้ยเอ่อชาวบ้านในตำบลนั้นๆน่ะก็น่าจะมีความยินดีอะครับที่ที่เอ่อได้ใช้สินค้าของตัวเองนะครับ
ค่ะ อ๋อถ้าถ้าอย่างนั้นหญิงอาจจะเสริมตรงนี้ก็ได้ถ้าว่าเออขายขายหุ้นด้วยก็อาจจะเอาเอาสินค้าของเพื่อนไปขายด้วยเนอะอาจจะฝากของของหวานไปขายไปวางด้วยอะไรประมาณนี้
ขอยินดีครับ
เป็นของ
<laughs>
ขายได้
ทะเล
อันนี้อาจจะคิดเล่น
ชั้นยอดเลยครับท่านนายกครับจากคลองวานครับ
ๆใช่
ของแท้เลยครับ
ใช่ค่ะกาญจนบุรีไม่มีไม่ไม่มีอาหารทะเลเนาะก็อาจจะเป็น
อืม ใช่ครับ
ดี
อีกอีก
อืม
เลยครับ
อีกเป็นกลุ่มทางเลือก
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะประมาณ
ครับผม
แล้วแล้วที่สำคัญเขามีทอดมันรสเด็ดด้วยครับท่านนายกโอ้
นี้ค่ะ
โอ้ครับครับ
ใช่
ผมจะขายดีครับเพราะแถวนี้ก็ก็ชอบ
ครับ ครับ
ค่ะประมาณนี้ขอบคุณท่านนายกค่ะ
ครับพี่พี่ ครับขอบคุณครับน้องหญิงครับ
สวัสดีครับคือเชิงนโยบายเนี่ยอยาก สร้างอะไรที่ว่าเศรษฐกิจในฐานรากอะครับ ให้มีความเข้มแข็งอยากให้ภาครัฐเนี่ยส่งเสริมเศรษฐกิจของ
อืม
บุคคลผู้เป็นฐานรากเนี่ยให้เข้มแข็งเพื่อ จะได้ส่งเสริมให้ ประเทศ เจริญขึ้นหรือว่าเข้มแข็งขึ้นนะครับ
ครับ ครับกับท่านผู้ใหญ่บางออนครับยังอยู่ตรงนั้นไหมครับ
อยู่ค่ะ
ครับเรียนเชิญเลยครับท่านผู้ใหญ่ครับในเชิงนโยบายท่านผู้ใหญ่มองภาพแล้วก็เสนอยังไงครับ
ของหนูนะคะ ก็อย่างตำบลหนองตากยานี่ก็เป็นพื้นที่สูงนะคะ พื้นที่พื้นที่สูง โดยเฉพาะหมู่เก้าบ้านกลางนะคะ
อืม
เราจะอยู่ในพื้นที่สูงนะคะทำให้ระบบ ชลประทานเข้าไม่ถึงนะคะ เราก็ต้องการ
ครับ
น้ำนะคะ น้ำเพื่อการเกษตรเลยค่ะ เพื่อการเกษตรอย่างที่ท่านท่านนายกพูดไปเมื่อกี้นี่นะคะ
ครับ
ก็คือเหมือนจะทำให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไหมได้ได้ปลูกก่อนฤดูกาลนะคะจะได้เป็นแบบเหมือนผลผลิตได้มี เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ดีขึ้นค่ะ ในการมีน้ำเพื่อการเกษตรนะคะแต่อย่างว่าก็ก็รอรัฐนะคะที่จะมาช่วย เพราะเขาบอกว่างบประมาณเยอะใช่ไหมคะท่านนายก
ครับ
<laughs> งบประมาณเยอะ สำหรับท่อส่งน้ำ ก็ ก็จะฝากเรื่องเรื่องท่อส่งน้ำไว้นะคะเพื่อการเกษตร
ครับครับขอบคุณครับอ่าท่านต่อไปครับท่านกำนันครับเรียนเชิญเลยครับเชิงนโยบายในระดับตำบล
ครับก็คือ เรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าใน ในพื้นที่นะครับก็เป็นเกษตรกรนะครับ เพราะว่าเราเพาะปลูกการลงทุนหรืออะไรต่างๆนะมันก็ลงทุนสูง แต่เวลาเราขาย ผลผลิตนะครับ ราคาตกต่ำ นะครับ ไม่ว่า
อืม
เรื่องยาเรื่องปุ๋ยอะไรก็ดีนะครับ มันจะตกต่ำก็คงต้อง ฝากทางรัฐบาลนะครับ ให้มาหันมามองเรื่องของ เกษตรกรอย่างจริงจังนะครับ และมาให้ความช่วยเหลือ นะครับ ภาคเกษตรกรนะครับ แล้วก็อีกฝั่งเรื่องของเรื่องของยาเสพติด นะครับ ก็อยากให้รัฐบาลนะครับ มีนโยบาย เอาจริงเอาจัง นะครับ แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญแล้วก็มาดูแลผู้ปฏิบัติงานด้วย นะครับ แล้วก็วิธีการ แก้ไขปัญหาต้องสอบถามคนบุคคลที่ทำงานนะครับ จะรู้ดีว่าปัญหาอุปสรรคในการทำงานมีอะไรบ้าง นะครับ ตรงนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับท่านกำนันครับครับท่านสุดท้ายครับทั้งเป็นผู้เสนอด้วยและเป็นผู้ รับถ่ายทอดเชิงนโยบายจากพี่น้องด้วยได้เลยครับเชิญเลยครับท่านนายกครับ
เอ่อครับสำหรับผมเอ่อความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ
ครับ
คือการบริหารงานของท้องถิ่นในตำบลหนองยาของเราเนี่ยเอ่อมันมีสองท้องถิ่นด้วยกันนะครับคือเทศบาลกับอบตซึ่งทำหน้าที่เหมือนกันเลยเป็นเป็นหน่วยงานที่ดูแลทุกสุขของชาวบ้านตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตนะครับ ตอนนี้ปัญหาก็คือเขตเทศบาลกับเขตอบตเนี่ยมันเกิดความเหลื่อมล้ำระหว่าง
อืม
ชาวบ้านนะครับ ก็คืออยากจะยุบรวมยุบเทศบาลยุบอบตแล้วก็รวมเป็นท้องถิ่นแห่งเดียวไปเลยยกเป็นเทศบาลก็คือเป็นเทศบาลไปเลยอย่างเงี้ยครับมันจะได้ลดความเหลื่อมล้ำของชาวบ้านนะครับ การบริหารงานก็คือ ก็จะได้เหมือนเหมือนกันคือคนในตำบลหนองตะยาเหมือนกันเนี่ยบางทีได้รับการ บริการจากรัฐเนี่ยต่างกันนะครับก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้เป็นนโยบายครับ
ครับแล้วแล้วแล้วเชิงเชิงเป็นท้องถิ่นเองตอนนี้ครับ มีนโยบายเชิงพัฒนาอย่างไร เกี่ยวกับที่ทางด้าน ทางด้านปกครอง ได้เสนอแนวคิดเบื้องต้นไหนครับเชิญนะครับท่านนายกครับ
ครับสำหรับเรื่องเรื่องน้ำนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ ในเรื่องการเกษตรนะครับ ทางท้องถิ่นของเราก็ได้ร่วมกันผลักดันนะครับ โดยไปติดต่อประสานงานกับสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม นะครับ ซึ่งอยู่ท่าม่วงนะครับ
ครับ
ก็เคยมาสำรวจมาดูแล้ว แต่ว่าน้ำจากลำภาชี ที่ ดูว่าใกล้ที่สุด ก็คือน้ำไม่พอนะครับ
อืม
เวลาหน้าแล้ง มันก็ไม่พออยู่ดีนะครับส่วนน้ำทางตำบลกอนโดที่จะมาทางแควน้อยนะครับ มันก็ไกลนะครับ ซึ่งงบประมาณใช้ถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านนะครับ แล้วปัญหาก็คือ เอ่อเครื่องสูบน้ำซึ่งต้องใช้มอเตอร์ไฟฟ้า ค่าไฟมันจะแพงมาก เพราะว่ามันต้องสูบมาหลายทอด
ครับ อืม
ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินงานได้ ทางทางนู้นเขาแจ้งมา แต่ก็จะพยายามหาวิธีอื่นนะครับที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน เอ่อ ตอนนี้เราก็มุ่งไปทาง บ่อบาดาลนะครับ เดี๋ยวก็จะประสานงานในส่วนที่เกี่ยวข้องขึ้นมา
อืม
ดูอย่างเราขวัญนะครับ เขาแล้งกว่าเราอีก
ครับ
เขาตอนนี้เขาเริ่มเขียวแล้วนะครับ
อืม ครับ
โดยเขา เป็นการส่งน้ำจากท่อ มาจากเขื่อน
อืม
ครับ เขายังทำได้
ครับ
เดี๋ยวหนองตะยาก็จะทำบ้างครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับอันนี้สุดท้ายครับเป็นเชิงนโยบาย
ครับ
ซึ่งไม่ได้บอกไว้นะครับให้คิดเร็วๆก็คือเชิงนโยบายสังคมสุจริตในตำบลหนองตากยาครับ แต่ละท่านครับมีนโยบายหรือจะเสนอนโยบายอย่างไรครับ เกี่ยวกับหรือการขับเคลื่อนเกี่ยวกับสังคมสุจริตในตำบลหนองตากยาให้มันมันให้สู่การมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเหมือนอย่างวิดิทัศน์เบื้องต้น ที่นำมาเสนอนะครับขอเรียนเชิญตั้งแต่ไล่ ตั้งแต่ท่าน ผู้ใหญ่สมศักดิ์ผู้ใหญ่บางออนท่านกำนันและท่านนายกเหมือนเดิมเลยครับเชิญเลยครับ
เนี่ยก็อยากให้ภาครัฐวางแนวทางให้ชัดเจนนะครับ เพื่อผู้ปฏิบัติด้านล่างอ่ะจะได้ปฏิบัติให้เหมือนกันและตรงและควบคุม
ครับ
เท่าที่ควรนะครับ
ครับขอบคุณครับท่านผู้ใหญ่บางออนครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็น่าจะเป็นนโยบายของรัฐเหมือนกันนะคะที่ ที่เป็นแบบเหมือนทำให้ เกิดความซื่อซื่อสัตย์สุจริตอะไรนี้ขึ้นมานะคะจะได้เป็นแบบเป็น แบบอย่างหรือแบบ ให้กับ พวกเรารู้นะคะว่าเอออันนี้คือการทำงานแบบสุจริตนะคะ
ครับ
ก็เน้นแบบให้รัฐที่ทำงานแบบโปร่งใสสุจริตด้วยนะคะ
ครับครับท่านกำนันครับเรียนเชิญเลยครับท่านกำนันครับ
คือคงจะต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กหรือเยาวชนนะครับอาจารย์ให้รู้ว่าความซื่อสัตย์
อืม อืม
สุจริตเนี่ย ดียังไง นะครับและพูดถึง
อืม
โทษของการ ทุจริตนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ คงต้องปลูกฝังนะครับ และรวมถึงทางวัดด้วยก็คงจะต้องเข้ามามีส่วนร่วม นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ
อืม
หน่วยงานต่างๆนะครับ ต้องตระหนักตัวเองนะครับให้ดีนะครับ แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ และรวมถึง นโยบายของส่วนราชการต่างๆนะครับ เน้นย้ำแล้วก็ทำงานนะครับ ให้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับขอบคุณครับท่านนายกครับ
ครับสำหรับเรื่องสังคมสุจริตนะครับ เราต้องใช้ประชาชนนะครับเป็นพลังขับเคลื่อน
อืม
เพื่อจะป้องกันการทุจริตในทุกระดับนะครับ ปกป้องผลประโยชน์ของคนในพื้นที่ตำบลของเราเองอย่างมีพลังนะครับ ให้ตำบลของเราเนี่ยสร้างสังคมสุจริต พร้อมที่จะลุกขึ้นต่อสู้การทุจริตทุกรูปแบบนะครับสำหรับการสร้างคนเนี่ยเราต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กและเยาวชนเลยนะครับให้เขาตระหนักรู้ถึงความ เสียหายที่เกิดจาก การทุจริตนะครับ ต้นทุนก็จะแพงขึ้นอะไรทุกอย่างมันก็จะ ก็แย่ลงนะครับ ก็เราก็ต้องใช้เด็กๆนะครับ เป็นรุ่นต่อไปที่จะทำตรงนี้โดยให้ผู้ใหญ่ทำตัวเป็นตัวอย่างนะครับการตรวจสอบทุกหน่วยงานทุกองค์กรเป็นเรื่องที่ดีที่ประชาชนทุกคนนะครับจะต้องเข้าไปตรวจสอบนะครับเพราะเป็นผลผลประโยชน์ของตัวเองเลยครับผม
ครับต้องต้องขอบคุณ วีระบุรุษวีระสตรีหนองตากยาครับ ที่ได้มาเป็นพื้นที่ต้นแบบ ในการที่จะนำเสนอผ่านสื่อสร้างสรรค์ชุมชนเข้มแข็งนะครับรายการนี้ครับเป็นรายการที่ออกอากาศทุกวัน พฤหัสบดีที่สองและที่สี่ของเดือนนะครับแล้วก็เข้าไปสู่ใน ใน YouTube นะครับลงไปที่ใน YouTube ด้วยนะครับในรายการชื่อเดียวกันสื่อสร้างสรรค์ชุมชนแข็งพร้อมกันนั้นในขณะนี้เราก็ได้มีการถ่ายทอดเฟซไลฟ์ด้วยเหมือนกันนะครับฉะนั้นทุกช่องทางนะครับใน อี พี ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแนวคิดแนวทางเป็นบทเรียนสำคัญนะครับให้กับพวกเราทั้งๆที่วีรบุตรและวีรสตรีหนองตากยาได้นำแนวคิดแนวทางไม่ว่าจะเป็นสี่ปอหรืออดทนอดกลั้นซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็ให้ ไปสู่กระบวนการต่างๆที่จะทำให้ไปสู่สังคมสุจริตนะครับให้ขยายเต็มพื้นที่เต็มแผ่นดินไทยตามเชิงนโยบายที่เป็นข้อเสนอของวีระบุรุษและวีรสตรีหนองตากยาได้นำกล่าวแต่เบื้องต้นนี้ครับรายการสื่อสร้างสรรค์ นะครับ ชุมชนเข้มแข็งในครั้งนี้นะครับเราต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับทั้งในซูมนะครับแล้วก็วิทยากรทั้งสี่ท่านครับของตำบลหนองตากยา ขอกราบคารวะไว้ณที่นี้ด้วยครับแล้วเราพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์ในสัปดาห์ที่สองในเดือนกรกฎาคมต่อไปในข้างหน้านะครับก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งครับสวัสดีครับ
ผม
สร้างความเข้มแข็งของสังคมจากฐานราก ด้วยพลัง องค์กรชุมชนและประชาสังคมคนนิยมท้องถิ่น ขอทำเพื่อแผ่นดินถิ่นไทย สร้างความเข้มแข็งของสังคมจากฐานรากด้วยพลัง องค์กรชุมชนและประชาสังคมคนนิยมท้องถิ่น ขอทำเพื่อแผ่นดินถิ่นไทย